ก็กราบสวัสดีนะฮะ สำหรับตอนเย็นนี้ก็ต้องจากกันด้วยเพลงนี้นะฮะ เป็นเพลงที่ผมชอบมากนะฮะ จากใจจริงๆฮะ เป็นบทเพลงของครูก่อนท่านจะจากพวกเราไปนะฮะ ผมจำได้เพลงนี้ ครูร้องได้ดีมาก ผมก็ดูแล้วผมก็ชอบนะชอบมากประทับใจมาก ฟังบทเพลงขอบคุณแฟนเพลงก็แทนใจผมด้วยนะฮะรำลึกถึงครูพี่แอ๊วยอดรักสลักใจด้วยนะฮะ พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดัง มา ขอ กราบ ขอบคุณ ที่ได้รับไอ อุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลง ให้กำลัง ใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจ อย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดัง มา ขอ องค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจ ให้ผมดัง มา ขอองค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่าน เถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟนเพลง สุขสมหวังก็จงมีแต่ FC ทุกท่านขอให้มีความสุขนะที่ติดตามผมมาตลอดผม นิ้ว10 นิ้วกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะ ที่กดไลค์กดแชร์มา ผมก็ ภูมิใจฮะก็ดีใจ ก็กราบพระคุณอีกครั้งนะฮะ